สนุกมากร้านเนี้ยคือสนุกมากอะคืออิจฉาคนงามวงวานจริงได้กินอะไรอร่อยอร่อย โอ้ น้ำจิ้มแจ่วดีมาก คือมันหอมจริง เอามาอีกหนึ่ง นกกระทาผัดผีโรดเออตอนฉันเห็นชื่อฉันตกใจ
เออ
คือฉันบอกว่าเอ้ยแปลกมากแต่พี่เขาบอกโอ๊ยไม่แปลกเลยครับ
ปกติครับ
ปกติครับไม่แปลกกี่โมงคือชามคือใหญ่กว่าหน้าฉันอะ คือชามคือใหญ่กว่าหน้าฉันอะ ไม่ได้สั่งพิเศษเลยค่ะสั่งธรรมดา
คือทุกคนดูเยอะมาก
ในราคาหกสิบบาทนะคะแล้วก็ได้เยอะขนาดเนี้ยก็คือหาไม่ได้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับออมและก็รายการ GangnamGuide อี พี ที่สามค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งามวงวานกังนัมสาขางามวงวานเนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะคะถ้าใครจะมาใช้บริการ
เออ
GangnamClinic สาขาเดอะมอลล์งามวงวานก็มากันได้ค่ะวันนี้นะคะจัดเต็มแน่นอนทั้งอาหารกลางอีสานมาหมดอาหารปงอาหารป่ามาหมดครบจบ
เออ เฮ้ย spoil อาหารอีสานอีกแล้ว
ใช
พิธีกรชอบเองหรือเปล่าทำไมอาหารอีสานเกือบทุกเทป
่ ติดแซ่บเดี๋ยวเราไปร้านแรกกันเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวชามโต คือร้านนะคะจะอยู่ตรงนั้นนะคะลงจากสะพานลอยมาเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินไปนิดนึงเจอเลย ร้านนี้ก็คือเอาใจทุกสายนะคะไม่ว่าจะสายเนื้อเราก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อสายหมูเราก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูหรือว่าไม่กินเส้น healthy นะคะเขาก็มีเกาเหลาด้วยต้มยำก็มีเย็นตาโฟก็มีก็คือครบทุกอย่างตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวชามโตทั้งสามชามนะคะก็มาอยู่ตรงหน้าออมแล้วคือน่ากินสุดๆคือชามคือใหญ่กว่าหน้าฉันอะ
คือชามโตจริง
คือชามคือใหญ่กว่าหน้าฉันอะ อันนี้เริ่มแรกก็คือต้องอร่อยโดยที่ยังไม่ปรุง คือปรุงมาแล้วของจริง มีความเปรี้ยวเค็ม
ๆหนึ่งนะ
มีความเผ็ดนิดๆ แล้วคือน้ำก็มีความข้น
อืม
เส้นมีความนุ่ม คือเคี้ยวง่าย หนึบ กินคู่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวคือลงตัวมาก ต้องขอบคุณชาวงามวงวานนะคะที่ไม่แกล้งเรานะคะ เออให้เรากินก๋วยเตี๋ยวที่เลิศขนาดนี้
เออ
คือถ้าใครนะคะมาแวะที่นี่ก็คือแนะนำจริงๆให้มากิน แล้วก็อยู่ใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วานมาก
คือเดินมาง่ายมากคุณนา
ใช่คือข้ามสะพานมาก็คือได้กินเลยอ่ะ
คือเราไม่ได้สั่งพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ ไม่ได้สั่งพิเศษเลยค่ะ สั่งธรรมดา
คือทุกคนดูเยอะมาก
ในราคา หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้เยอะขนาดเนี้ยก็คือหาไม่ได้แล้วนะ ของเด็ดที่ต้องต้องกินคู่ก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นก็คือกากหมู
มันต้องมีความแบบดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะกากหมูอะ
สุดๆ จุ่มจุ่มจุ่ม มันได้ความนัวของน้ำไปด้วย มีความอมเปรี้ยวนิดๆของน้ำไปด้วย คือถูกต้อง
คือยังไม่ผิดเลยตั้งแต่กินนะ
ไม่ผิดอะไรสักอย่าง ทุกคนคะ ตอนนี้ก็กินร้านแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆต้องมีสองร้าน แต่คือร้านเนี้ยมันอร่อยจนไม่สามารถหยุดได้ ก็เลยกินแบบหมด สำหรับใครที่อยากมากินนะคะ ก็พกเงินสดมา คือถ้าเกิดว่ามาคนเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยบาทคือมีทอนแน่นอน ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันในร้านที่สองแล้วนะคะ ร้านอาหารป่าลุงสง่า
เออแกงป่าลุงสง่า
อ๋อ ใช่ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ คือร้านเนี้ยเขาได้มิชลินไกด์ถึง สาม ปีซ้อน
ตั้งแต่สองพันเท่าไหร่นะสองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็มาปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้เหมือนกัน สมมติใครอยากจะแบบนั่ง outdoor ก็มาได้ หรือว่าใครชอบอากาศเย็นหน่อยก็เขามีโซนแอร์ให้นั่งกันด้วยค่ะ คือทุกอย่างหน้าตาอาหารดูดีหมดเลย นี่นะคะ คือแกงป่าลูกชิ้นปลากายที่เราสั่งไป ชิมน้ำก่อนนะ นี่แหละ นี่แหละ
เออ
อืม เข้มข้น เป็นแกงป่าที่เข้มข้น อร่อย แล้วก็หอมในตัวของพวกเครื่องสมุนไพรที่เขาใส่มา ชิ้นปลากายที่เขาแนะนำ คือให้มาแบบเน้นๆ ใช่ คือน้ำของเขาก็คืออร่อยมาก คือสมที่เป็นมิชลินสุดๆอ่ะ คือต้องให้
ถูก
อันนี้ให้ผ่าน อันนี้นะคะเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม อืม
เธอฉันได้ยินเสียง
เออ เสียงคือมันกรอบจริงอ่ะ แล้วก็กินได้เลย
กินซีฟูเขาข้นนะคะ อุ้ย
อืม
คือสแน็ค
เธอ ถ้าเกิดในโรงหนังอ่ะ เขาให้กินปลาเนื้ออ่อนได้อ่ะ อันนี้ได้เลย เขาทอดมากรอบจริงๆนะคะ ตัวก้างเนี่ยก็คือสามารถกินได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ยดี ไม่ได้แบบค่อนไปทางติดหวาน เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกใจ ทุกคนคะ นี่ก็คือเมนูที่เป็น signature ของวันนี้เลย ก็คือผักกูดไฟแดง
ปกติผักกูดเขาจะเอาไปยำไปอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ แต่ว่าเนี้ยเขาเอามาผัดไฟแดง แล้วคือสีผักกูดแบบแบบ สดมาก
ถูก เป็นไงมันมีความกรอบมีความอะไรไหม
คือกรอบกรึบกรึบกรุบกรุบเลยอ่ะคืออร่อยถ้าสมมติว่าใครเบื่อแบบเบื่อกินผัดผักบุ้งไฟแดงอันนี้คือตัวเลือก แล้วก็มีความกรุบกรอบกว่าอืมกินแล้วได้ texture กว่าทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะก็คือนกกระทาผัดผีโรดเออคือจริงๆอ่ะตอนฉันเห็นชื่อฉันตกใจ
ต้องมาร้านนี้นะคะเพราะร้านอื่น เออ
<laughs> คือฉันบอกว่าเอ้ยแปลกมาก
จริง
แต่พี่เขาบอกโอ๊ยไม่แปลกเลยครับ
ปกติครับ
ปกติครับไม่แปลกกี่โมงแต่ว่าสำหรับเขาอาจจะไม่แปลกคนอื่นอาจจะไม่แปลกแต่สำหรับเราคือแปลก
เออ
เออ หอมมาก อร่อย มีความกรุบกรอบน่าจะเป็นตัวของในส่วนของกระดูกแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเขาผัดมาเนี่ยก็คือมีความกรอบแบบไม่แทงคอมันคลุกคลุกรวมกันหมดแล้วแล้วก็คือแบบอร่อยเลย เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะก็คือวันนี้ยาวนานมาก
นี่คือยันฟ้ามืด
ใช่ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโนนแซบก็คือร้านเป็น open air นะคะทุกคนก็คือแบบบรรยากาศธรรมชาติ feel feel ก็คือครัวหันไปโอ๊ะเจอครัวเลยอยากเดินไปดูเขาทำก็เดินไปได้ชิลๆแล้วร้านนี้ signature หนึ่งอย่างเลยนะคะก็คือไก่ ไก่ที่ไม่ใช่ไก่ย่างนะคะไก่ที่แปลว่าไก่เอกอีเอกอะค่ะไก่จริงๆอะบอกก่อนเลยว่าร้านโนนแซบนะคะไม่มีเมนูไหนที่เป็นไก่เลยเพราะว่าไก่เขาเลี้ยงไว้
คือถ้า
ทางทีมงานนะคะบอกว่าร้านนี้เนี่ยคือของเด็ดจะต้องเป็นซี่โครงหมูอบโอ่ง
เออเขาบอกนี่คือเด็ด
อืมเห็นแบบโต๊ะอื่นกินแล้วคือแบบคืออยากกินแล้วอะคือตอนแรกมันก็ไม่ไหวหรอกแต่พอมาเห็นแล้วมันแบบ มันจึ้งตาอย่างแรกเลยก็ต้องซี่โครงหมูอบโอ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแหนมหมูย่างทางทีมงานก็บอกว่าเด็ดมากเหมือนกันแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนนแซบก็คือห่างจากร้านเมื่อกี้ไม่ไกลมากเดินทางไม่ถึง
สี่นาที
อ๋อเดินทางไม่ถึงห้านาทีทุกคนก็คือแบบมาถึงร้านนี้แล้ว สนุกมากร้านเนี้ย
คือยัง
คือสนุกมากอ่ะคืออิจฉาคนงามวงวานจริงได้กินอะไรอร่อยอร่อยแถวเดอะมอลล์ก็มีก๋วยเตี๋ยวเลยมาอีกนิดนึงก็มีอาหารป่าแล้วก็เลยมาอีกนิดนึงก็มีแบบ
เดินมาอีกนิด อาหารอีสาน
อาหารอีสานอ่ะคือมันจะครบไปไหนอ่ะคือครบจบที่งามวงวานของจริงอันเนี้ย
แล้วงานมีอะไร
GangnamClinic พอวนมาเสร็จแล้วปุ๊บไม่รู้จะไปไหนไป GangnamClinic ได้นะคะทุกคน
อ๋อ
โอ้ โอ้ คือมาแบบเป็นกระจาดอย่างนี้เลย
ได้ค่ะ ลูกค้ามีส่วนร่วมแบบนี้นะคะ
ถูกต้องไหม
หั่นแบบ
ซอ
จ้ะ
อุ้ยถูกต้องไหม
ถูกต้อง คือมันใหญ่ มาก เราตอนแรกเคยเห็นในรูป แต่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็คือเขามีน้ำจิ้มมาให้สองแบบนะคะ มีแจ่วเปิ๊บ อันนี้คือน้ำจิ้มพริกเกลือนะคะ คือหอมทุกอย่าง หอมยันน้ำจิ้ม แล้วถ้าใครติดกินเผ็ดเขามีลูกโดด เขามีพริกมีกระเทียมให้นะคะ ก็คือใครชอบกินพริกกระเทียมก็สามารถ อันนี้ คือหอมมาก ตอนแรกเขามาเสิร์ฟแล้วคือแบบว้าวมากนะคะ ก็คือแหนมหมูย่าง อันนี้นะคะ ก็คือแหนมย่างที่ทางทีมงานว่าเลิศนะคะ แต่กลิ่นอ่ะคือหอมมาก คือมันหอมจริง อืม ทุกคน คือถูกต้อง คือเอามาอีกหนึ่ง ทุกคนอร่อยจริงๆ คือมันแบบ คือแหนมหมูสดจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบแหนมหมูแข็งๆ อย่างที่เคยกินจริงๆ คือเป็นเปรี้ยวที่ดี แล้วเลยร้านนี้ผ่าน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  ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของทางร้านนี้ เอ่อ ก็คือการหั่นซี่โครงคือก็โซะเข้าไปเลย
เรียกว่าโซะ
<laughs> แล้วฉันจะหั่นโดนมาวันเนี้ย ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกในการหั่นซี่โครงใหญ่ขนาดเนี้ย
นะเห็นไหมอุ๊ย
ว้า
มานะคะเอามา
เออเธอฉันก็เปิดร้านนะคะ เปิดร้านพรุ่งนี้
เปิดร้านได้นะแม่
เอ
อ๋อมากินหน่วยก้านเราได้นะ
อ เออ ถูก เป็นแม่ค้ามันเปิดมือ
โซะ
เอาโซะโดนกระดูกค่ะคุณอา
ถูกต้องนะอุ๊ยเธอก็ทำเป็นนี่
เออ
ขออนุญาตวางเอกสารหมอ
ทุกคนมาร้านได้นะคะ
ขอวางเอกสารหมอมาจับมีดนะคะ
แล้วมาหั่นซี่โครง
เออ
อันนี้กินแบบว่าลองไม่จิ้มก่อนนะคะ อืม หอม อืม มันมีความแบบ วุ้ม คือแบบมัน มันวาวอ่ะ มันเคลือบมันแบบ
ถูก มัน มันลิปกลอสไหม
มันกลอส กาซี่สกิน อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มแรกก็คือพริกเกลือ ซอ ถูก
ถูก
อร่อยมาก ไม่เสียใจที่มาร้านเนี้ย เออ ต่อไปเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วดีมาก
จังหวะตกลงรัก
คือน้ำจิ้มแจ่วเป็นรสชาติที่ออมชอบ อืม perfect พอมันรวมตัวกันเราก็คือแบบคู่แท้
คือกินคนเดียวหมดเนี่ยได้ปะ
อืม อันนี้ที่บอกว่าเป็นซี่โครงหมูทอดนะคะ ก็คือไม่ใช่แบบซี่โครงใหญ่แล้วก็ไอ้นี้นะคะ คือเป็นซี่โครงกระดูกหมูอ่อน แล้วก็โซะจิ้มไปเลยกับ ซอสพริก ซี่โครงหมูมันต้องกับทอดกับซอสพริกจริงๆเนาะ
เนาะ
อื้อหือ
อืม อันเนี้ยคือที่สุด
ทุกคนอร่อยมากมีความหวานเค็มลงตัว แล้วพอจิ้มกับซอสอ่ะมันพอดีมาก คือร้านเขาหมักทุกอย่างมาดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซี่โครงอบ ซี่โครงทอดนะคะ รวมไปถึงแหนม คืออันนี้คือชอบมาก the best ร้านนี้คือให้องค์ประกอบทุกอย่างนะคะ คือแบบว่าบรรยากาศเอยอาหารเอยเพลงเอยไก่เอยเอ่อถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่เดอะมอลล์แล้วก็อยากจะแบบหาร้านอาหารอีสานกินเนี่ยก็มาที่ร้านนี้ได้โนนแซบเลิศ
Confirm
confirm ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านที่ดีที่จึ้งที่สุดร้านสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ GangnamClinic ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขางามวงวานค่ะ ชั้น สิบสี่
มาขึ้นถึงเลย
อยู่ในเดอะมอลล์งามวงวานเลยก็คือขึ้นลิฟต์ตรงยาวมาชั้น สิบสี่ ได้เลยนะคะสมมติว่าใครมาทำสวยแล้วอยากไปกินเนี่ยก็ไปกินได้เลย
เออ
หรือใครจะไปกินแล้วโอ๊ยอยากทำสวยนะคะ ก็ขึ้นมาเดอะมอลล์งามวงวานชั้น สิบสี่ ที่ GangnamClinic ได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเลิศทุกร้าน ตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวชามโตที่อยู่ข้างหน้าเดอะมอลล์งามวงวานเนาะ รวมไปถึงร้านอาหารป่าลุงสง่าคือเลิศมากและเป็นมิชลินด้วย
ใช่นี่คือสองปีซ้อนนะคะ
อ่าใช่สองปีซ้อนก็คือสมคำล่ำลือ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือร้านโนนแซบก็คือแซบสมชื่อซี่โครงนี่คือเลิศเลยเลิศก็คือสามร้านผ่านทุกร้าน
เออ เออถูก
ถ้าใครนะคะมาอยู่ใกล้งามวงวาน หรือว่าอยู่ใกล้แถวนี้มาทำสวยที่นี่นะคะ ก็แวะไปกินสามร้านที่เราแนะนำได้เลยค่ะ ยังไงนะคะออมก็ต้องฝากรายการ GangnamGuide ไว้ด้วยนะคะ และครั้งหน้านะคะออมจะพาไปกินของอร่อยแถวไหนร้านไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand นะคะ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปค่ะ